เอามาทำไมแขกมาทำไมไอ้หนูมาทำไมลูก มาทำไม มาอีกแล้วครับตัวนี้ให้ปุ๋ย มาตลอดตัวเนี้ย เดี๋ยวเราไปเอา ออกมาลูกออกมาครับ จะย้าย เบี้ยมะเขือนะครับ ดินที่เราเอามาใช้เราผสมปุ๋ยมาแล้ว ผสมขี้วัวมาแล้ว อย่างดี เอามาทำไมไอ้หนู โอ้ย ไปนู่น คนก็จะทำงานแมวก็มากวน โอ้ย นี่มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์กำลังโต ส่วนด้านนี้ กำลังโตวันโตคืน ก็เป็นแขกดำ นี่ส่วนหลังบ้านนะครับ พามาดูต้น พริกสวน พริกสวนพริกสวนพริกขี้หนูสวน โอ้ดกมากดกมากบอกเขาเลยว่าดกมาก ใคร บ้านไหนปลูกแล้วรู้สึกว่า มันโตเหมือนบ้านผมไหมผมไม่รู้นะแต่บ้านผมนี่โตมากเดี๋ยวผมจะให้ดู หายมิดเข้าไปในป่าเลยอยู่ทางนี้ครับ อยู่ทางนี้ ดกมาก ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดานี่แหละใส่พวก ปุ๋ยคอก ให้น้ำ แล้วก็แดดล่ำไรก็โอเคแล้วครับ อย่างที่เขาบอกว่าพริก ขี้หนูสวนเขาไม่ชอบแดดจัดนะครับต้องเอาแบบ ลำไรลำไรดีมากเลย สูงจริงครับต้นนี้สูงดกมาก อุดมสมบูรณ์เม็ดใหญ่ด้วยนี่กำลังออกเลยครับ ช่วงนี้อยู่บ้านเฉยๆแล้วก็ ปลูกสวนครัวครับปลูกผักสวนครัวกันเอาไว้กิน อย่างน้อยพริกขิงข่าตะไคร้ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกครับ เราก็ปลูกเองได้ที่บ้านเรามีที่ดินเล็กๆน้อยๆเราก็ปลูกใส่กระถางก็ได้บางคนไม่มี ที่อยู่ตามอาคารอพาร์ตเมนต์คอนโดก็ใส่กระถางไว้ครับ ตะกร้าผ้าเก่าๆของเหลือใช้ ภาชนะต่างๆใส่ดินได้นะครับ มะเขือยาวนะครับ อันนี้พอโตขึ้นมาแล้วมันจะเป็น มะเขือยาวสีม่วงๆอร่อย จะลองเพาะไว้ลูกขี้หนู อันนี้ห้ามขาดครับ ข่าตะไคร้ ต้นใหญ่ มะละกอเราจะปลูก เยอะหน่อย อันนี้กำลังโตนะครับ ไม่เกินอีก2 เดือนก็น่าจะ ได้ผลผลิตตอนนี้กำลังออกดอกเริ่มออกดอกแล้ว เริ่มออกดอก ไปดูข่ากันครับถ้าไม่เก็บเดี๋ยว นกมากิน แถวนี้นกเยอะเพราะว่าหลังบ้านมีต้นไผ่ อันนี้เราปลูกข่าไว้นะครับ เวลาที่น้ำมันไหลจากท่อแอร์มาเนี่ยก็ลงดินใช้ประโยชน์ได้เลย ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว ก็เจริญเติบโตได้ นี่มะละกอพันยาวนะครับ ได้ อีกสักระยะคงจะลงดินได้แล้ว อันนี้เพาะไว้ กำลังงามมะละกอพันยาว เอาไว้แจกชาวบ้านออกประจำครับ3 4 5 5วันเนี่ยเก็บทีเลยครับเนี่ยหน่อไม้ หลังบ้านเนี่ยเยอะมาก แบ่งกันครับแบ่งปัน เราไม่ทานเราก็เอาไปให้ชาวบ้านคนที่เขาทานกัน คนเขาก็ไปแกงอะไรนี่ก็ดีครับเป็นไผ่หวานครับ นี่ รดน้ำหน่อยก็ได้ผลประโยชน์แล้วครับดีมาก ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์เล็กๆน้อยๆ นี่ก็ต้นบอระเพ็ด ตะไคร้พันยักษ์ โอ้นี่หน่อใหญ่หัวใหญ่มากนะครับดูนิ้วครับดูนิ้วผมดูนิ้วโป้งครับ โอ้นี่ใหญ่ลำใหญ่แข็งแรง ตะไคร้ สรุปแล้วทั้งแนวข้างบ้านปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ปลูก อันนี้ก็ต้นพริก ปลูกเข้าไปครับไม่เป็นไร ช่วงนี้หน้าฝน ฝนมาเนี่ยจะใช้น้ำเยอะ วันหยุดพักผ่อนครับปลูกต้นไม้ ไม่ต้องออกไปไหน อันนี้ก็ต้นมะลิ มะลิกำลังออกดอกนะครับ